สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอิงครับ พบปะกับบ่าวโทนครับ
<laughs> มีฮอดช่องจอบซูเปอร์
แอบถ่ายครับ แอบถ่าย
เออ ดูไม่สูมันบ่เห็นแม่ซะแล้วเอ้ยเขา รถเขามาจอดแต่เขามีเขาลงไปได้
แอบถ่ายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะต้องไม่ไปไหน ที่บอกกับจอบไทย
แอบถ่ายครับ ต้องจอบถ่ายเอาพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิเห็นเฮาแอบถ่ายครับ เอียงละนั่งโตดโปดอยู่พุ่นพี่น้องฮะเอียงก็นั่งโตดโปดอยู่แนวนั้นโอ้ยเดี๋ยวเพิ่นสิเห็นเฮาครับ พี่น้องเฮาต้องแอบแอบถ่ายเพิ่นนะครับ มื้อนี้ห้ามกระโตกกระตากครับพี่น้องเดี๋ยวมันสิเคลื่อน มื้อนี้เราต้องเงียบๆนะครับกะซั้นเดี๋ยวมันสิเคลื่อนนะครับพี่น้อง วันนี้เป็นเช้าวันที่สิบหกนะครับ ทางทีมงานเมื่อคืนก็เล่นอยู่ที่หนองยับปล่องนะครับหนองข่าอุทุมพรครับบ่ไกลก็เลย หลังจากเลิกงานก็แวะมาพักผ่อนอยู่บ้านน้องนะครับ มาเด่นมาเยี่ยมมาย่ามถามข่าวกันนะครับ เพราะว่ามื้อแลงก็มีการแสดงอยู่ที่ไอ้หมักเขียบนะครับ ตำบลหมักเขียบอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับก็ยี่สิบกิโลครับพี่น้องจากนี้ไปนะครับ ก็เลยสวัสดีครับ สวัสดีพระเอกลุงโลดเพชรธงไสนะครับโอ้โอ้โอ้มอเตอร์ไซค์เอียงขบวนการเอียงละมานั่นเอาพี่น้อง พี่น้อง จอบจอบจอบมีดารานะครับ มาเยี่ยมบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แวะมาเป็นขวัญกำลังใจนะครับ พี่น้องทางไอ้เต้าหยองนะครับ พระเอกของระเบียบวาทศิลป์นะครับ นี่คือตัวหลักของแท้นะครับ ของแท้มาดูความสำเร็จนะครับ มาร่วมแสดงความยินดีนะครับ และก็มีนี่คือพ่อเอ๊ะนะครับ พ่อเอ๊ะระเบียบวาทศิลป์นะครับ มาร่วมแสดงความยินดีครับ มาเบิ่งความสำเร็จของน้องอิงนะครับ เป็นภาพที่น่าประทับใจครับ แต่ว่า <laughs> เจ้าของบ้านนอนเหมือดครับบ่มีคนอยู่พอคน
จะเอาไปงาน
จำจำงานคืออยู่ยาวได้ไหม
แม่นเขาไปช่วง
คนระดับนี้มาเยี่ยมมายามบ้านเราก็ดีใจแล้วนะครับ แต่ว่าเจ้าของบ้านนอนนะครับ พักผ่อน
เพิ่งกลับไปนอนบางที
เจ้าของบ้านบ่ได้ต้อนรับครับ ได้ทางพระเอกสร้างนะครับ มาต้อนรับแทน <laughs> กับแม่แก้ม
บอกคุณกลับไปนอนแล้วก็ไปนอนเตียง
เอ้า
แก๊งแมวล่ายังไม่อยู่เลย
เจ้าลุกมาหยัง
ตอนนั้นแก๊งแมวล่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รับลาบลวงเลย
เจ้าของบ้านเพิ่นกำลังนอน
จังหวะเจ้าของลำไปเบิ่งหมอลำมากเลยลาบลวงมาก่อนกันดอก เป็นความสำเร็จของลูกของเต่า
ครับ
ใจน้ำเบิ่งข้างหน้าก็ยังน้อยๆเนาะบัดเข้าไปแล้วบัดหลังใหญ่
ครับ
เออ
ข้างกว้างดีข้างใน
แม่นมันมันใหญ่กว้างขึ้น
ความยาวความเล็ก
แม่นเจ้าของหยองกันของหยองเบิ่งข้างหน้าก็ยังกว้างเจ้าข้างเข้าไปแล้วบัดบ่ลึก
ครับ
ส่งส่งเดียวกันจะตายกันแต่ว่าของหยองที่ที่บันไดมาอยู่ฟังที่
ครับพ่อเอะนะครับพ่อเอะระเบียบวาทศิลป์ครับเมื่อคืนเล่นอยู่บ้านน้องคู่ครับ
ครับเมื่อคืนนี้น้องคู่
มาบ้านน้องคู่สองรอบรอบก่อนหนาวจน
รอบก็หนาวทั้งหนาวทั้งลม
<laughs> รอบนี้ฝน
ทั้งลม แต่ดีว่ายังยังยังหยุดให้หมอลำเล่นอยู่
เอ่อยังเล่นได้จนจนแจ้งนะครับ
ครับพี่น้องอายุให้กำลังใจสอดแจ้งกัน
ขึ้นกีฬาก็ไป ไป
แต่ก็ให้กำลังใจหยองอยู่
ครับพี่น้อง
มีบ่มีสองแปดหนึ่งบ่
อืมมาแต่ใส่เนาะพี่น้องสองแปดหนึ่งจากพ่อเอะ
บ้านท้าวเวสสุวรรณอยู่วัดเฮา
อ๋อท้าวเวสสุวรรณอยู่วัดหนองคูนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เก้าก็ได้
เออบ่แปลกดอกตีนะนางบ่ฮู้บ่แปลกบ่แปลก <laughs> พยางริมมาพุ่นนะนะนาง
อะไรอีกบ่ลูกไม่ใจมีบ่
ไม่ใช่บ่อย
ไม่มีเมื่อคืนนี้พี่น้องได้ขอหวยบ่
ไอ้บ่อยไอ้บ่อย
ได้บอก
บ่อยจักรพันธ์ครับ
เราตั้งมาจ่าย
ครับมีแต่การศึกษา
เท่าไหร่
นี่พ่อเอมีโศกนะพี่น้อง เป็น
ที่พอ
เป็นตัวเลขจากท้าวเวสสุวรรณวัดหนองคูนะครับ เมื่อคืนนี้ไปแสดงอยู่หันครับ
อยู่บ้าน
พ่อเอก็เลยว่าได้ สองแปดหนึ่งว่าซั่น
ก็เป็นนึง
ความว่าพ่อเป็นคนเป็นควานสร้างพ่อเป็นคนเลี้ยงสร้าง
บนเนี่ยดิ
อันไทยบ้านเฮือนสร้างเบิดบ้านก็เลยเอ่อแผ่เสียงของหมูมา
เอาแต่
ก็เลยได้ซื้อสร้าง
แต่ก่อนมาซื้ออย่างก่อน
เพราะพวกผู้ที่ผู้หนึ่งก็จะให้ว่าคือบอยผู้บน
<laughs>
บอยอ่าบอยน้องบอยครับ
ใหญ่มากตอนนี้อันคือสั่งก็จะได้ใส่สื่อสั่งเลย
เลยเป็นสร้างอุบลเลย
ใหญ่มากก็เลยเป็นสร้าง ศรีสะเกษครับ
อ๋อ
มาเด้อมาเด้อ
เอาอีดีเลย
เอาบัดนี้เดี๋ยวพ่อไปก่อนเด้อบัดนี้พานไปพักผ่อนก่อน
ครับ ขอบคุณครับที่แวะมาเยี่ยมครับผม
บ่ขาดคิดว่าจะเจอ หมอลำดาราดา ดาราบ่ได้ธรรมดานะดาราเกาหลี
เอาเอาเอา โอ้ยไอ้บ้าวบ่พลาดท่าบ่พลาดที่จะได้ถ่ายรูปรวมกับ พี่เต้านะครับ
อีหยังว่าบิดยังที่นี่
บักม่วงหลาย
ฮะ
บักม่วงหลาย
บอก บอกอัน
ผมยังครับพี่แคบบอกกัน
พี่แก้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แก้มก็แก้วนะ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปบ่มาถ่ายรูปทำไมต่างไหนนะเด้อ
ทำเป็นลีลา ทำเป็นลีลา
ขอบคุณครับ
นะไอ้ไป
เอาคลิปซื้อคลิป
มื้อนี้ลุกมาต้อนรับแขกด้วยที่นาบ่ได้ล่างนะครับ
ติ๊กต็อกติ๊กต็อก
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสองเสียงอะไร
จ้าอีหยังของมันดอก
เอามาเรียนพวกกู
เห็นน้ำมัน
ยาไว้ได้เคยเซ็ตผม
เป็นไดพี่น้อง
นี่
มื้อนี้อบอุ่นบ่ครับ พ่อเอ๊ะก็มาเยี่ยมนะครับ พ่อเอ๊ะ แล้วก็พี่เต้าหยองนะครับกลับมาเยี่ยมบ้านอีหลาเนาะครับเนาะ
ตอนกันตอนนั้นเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามโลเนาะ
อุ้ย เอา
เอาหยังมาถอด
ขึ้นเตะ ขึ้นแล้วก็ไปเรียนออกกำลังกายไป
เตรียมเล่นแล้วเล่นที่สุด
พอดี วันนี้งดความกินแต่ว่าหนักอารมณ์บ่เป็นอย่าง ครับ
งดของกินแต่ว่าน้ำอารมณ์กินได้
ตัวจริงแต่ห้าเดียว จะมาให้พ่อครับ เว้ยคุณพ่ออยู่พุ่น คุณพ่อแล้วคุยเทเลโฟนอยู่
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง บรรยากาศวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ เบิงพี่น้อง นี่คือ รถพ่อเอะนะครับ ระเบียบวาทศิลป์ มาเยี่ยมบ้านน้องอิงในครั้งแรกนะครับ นี่
เดี๋ยวมาแต่เสาเรือมาแต่เมื่อคืน ลอตเตอรี่
เลขสวยครับ โศกไฟมันมันครับพี่น้อง อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ฝากเบิ่งโฆษณาครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้สำนีสกอนพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ